อย่าประมาทผู้ชายคนนี้ เพราะเมื่อเขาร้อนขึ้นมา แม้แต่ปีศาจแห่งนรกก็ต้องเคารพ อาวุธบนร่างกายของเขาก็ผิดปกติเช่นกัน อะไรก็ได้ที่ทำให้มารตายทันที ยังเป็นคนที่ทำกำไรได้ ไม่มีแม้แต่วิญญาณ ในปีพศสองพันสามร้อยสามสิบแปด นักวิทยาศาสตร์บ้า ใช้ร่างกายสร้างสัตว์ประหลาด เพราะไม่มีวิญญาณ เราเรียกเขาว่าแฮร์รี่ ไม่นานนักนักวิทยาศาสตร์ก็เสียชีวิต แฮร์รี่ขณะกำลังขุดหลุมศพของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ ทันใดนั้นมีคนลึกลับสองสามคนปรากฏตัวขึ้น ฟันแหลมคมน่ากลัวมาก หนึ่งในนั้นยังเผยให้เห็นใบหน้าปีศาจ พวกเขาต้องการเอาแฮร์รี่ไป ค้นหาวิธีการชุบชีวิตคนตายกับเขา ก่อนที่แฮร์รี่จะโต้ตอบเขาถูกกดลงไปที่พื้นแล้ว ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน เขาดึงไม้กางเขนออกมาแล้วทุบเข้าที่หน้าอกของคู่ต่อสู้ ปีศาจกรีดร้องอย่างน่าสงสาร หลอมละลายเป็นไฟทันที วิญญาณก็กลายเป็นลูกไฟเช่นกัน หายวับไปในราตรีอันมืดมิด และฉากนี้ เมื่อเร็วๆนี้ยามสองคนของรูปปั้นหินเห็นอยู่เมื่อไกล แฮร์รี่เดี๋ยวนี้ยังไม่ใช่ศัตรูของมาร พวกเขาถูกเคาะออกอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาถูกพาตัวไปทันใดนั้นกรงเล็บยักษ์ย้ายคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้น มารมีกรงเล็บที่จะฆ่า ดูสถานการณ์ไม่ดี ปีศาจอีกตัวหนีทันที ผลลัพธ์ยังไม่ได้ดำเนินการสองขั้นตอน ถูกไล่ตามฆ่าโดยรูปปั้นหิน หลังจากพ้นอันตรายแล้ว พวกเขากลายเป็นร่างมนุษย์ พบว่าแฮร์รี่ยังไม่ตาย ทั้งสองรีบพาเขากลับทันที พวกเขายังพบสมุดบันทึกเกี่ยวกับแฮร์รี่ ด้านบนบันทึกไว้ กระบวนการทั้งหมดในการสร้างเฮนรี่ ราชินีเห็นแฮร์รี่ พบว่าเขาไม่มีวิญญาณ แต่ไม่ใช่คนเลวราชินีพูดกับแฮร์รี่ พวกเขาเป็นคนของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ ความหมายของการดำรงอยู่ของพวกเขาคือการปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อปีศาจถูกค้นพบ พวกเขาจะไม่เสียใจที่จะต่อสู้กลับมัน เพื่อความปลอดภัย ราชินีแนะนำให้แฮร์รี่พักที่วังของเหล่าทวยเทพ แต่แฮร์รี่ปฏิเสธ เพราะเขาชอบอิสระ ไม่ว่าจะเป็นถังมุมขอบฟ้า ปีศาจไล่ตามเขาโดยไม่จากไป ในที่สุดเขาก็เกลียดชีวิตที่ชั่วร้ายนี้ จึงเริ่มออกล่าปีศาจอย่างแข็งขัน ในขณะเดียวกันพลังการต่อสู้ก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน หลังจาก สองร้อย ปีแฮร์รี่กลับมายังป้อมปราการ เขาตัดสินใจที่จะกำจัดหัวหน้าปีศาจ ในคืนนั้น เขาจับปีศาจกำลังจะบังคับถามว่าหัวหน้าศัตรูอยู่ที่ไหน ตำรวจดูเหมือนจะหยุดเขา มารฉวยโอกาสหลบหนี เร็วดุจสายฟ้าฟาดคอตำรวจ แฮร์รี่ไล่ขึ้นไปบนดาดฟ้า ปีศาจได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เวลานี้ ทันใดนั้นนักรบเทพก็ปรากฏตัวขึ้น และพาแฮร์รี่ออกไป เขาถูกนำกลับไปที่วังของเหล่าทวยเทพ และปีศาจที่อยู่บนพื้นก็พบเห็นบ่อยๆ เนื่องจากพฤติกรรมหยาบคายของแฮร์รี่ในตอนนี้นำไปสู่คนตาย ราชินีโกรธมาก เตือนเขาว่าอย่าสร้างความวุ่นวายในอนาคต ยิ่งกว่านั้นเขาขังเขาไว้ในคุก และอีกด้านหนึ่ง มารหนีไปหาผู้นำ หลังจากที่รู้ว่าแฮร์รี่มีความรู้เกี่ยวข้องกับเผ่าเทพ หัวหน้าปีศาจสั่งทำสงครามกับเหล่าทวยเทพทันที การต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รูปปั้นหินที่ชั้นบนตระหนักถึงอันตราย ปล่อยเสียงคำรามแห่งความขุ่นเคืองเข้าสู่โหมดการต่อสู้ทันที กองทัพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำการโจมตี เช่นนั้นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น แม้ว่านักรบเผ่าเทพจะเป็นศัตรูตัวเดียวได้หนึ่งร้อย อย ตัวเพิ่งเริ่มฆ่าปีศาจจำนวนมากแต่ศัตรูมีมากเกินไปปีศาจที่ใช้กลยุทธ์ทางทะเลของมนุษย์อย่าหยุดโจมตีทหารทวยเทพหลังจากนั้นไม่นานเหล่าทวยเทพได้รับบาดเจ็บนับไม่ถ้วนมีแสงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเป็นตัวแทนของชีวิตที่หายไปของเผ่าพันธุ์เทพมารพบสถานที่ที่แฮร์รี่ถูกกักตัวไว้อย่างรวดเร็วเห็นศัตรูกำลังจะรีบเข้าคุกผู้คุ้มกันตัดเชือกบนร่างของแฮร์รี่ทันทีเขาพังประตูไม้แล้วใช้ประตูเป็นเกราะกำบังเปิดทางลงสงครามนั้นโหดร้ายมากพวกปีศาจต่างก็เกลียดที่จะจับแฮร์รี่ได้เพราะเหตุนี้เองหัวหน้าปีศาจเก็บศพมนุษย์ไว้เป็นจำนวนมากเขาต้องการวิจัยผู้สร้างมนุษย์ผ่านแฮร์รี่เพื่อชุบชีวิตศพดังกล่าวเป็นไปได้กองทัพผู้แข็งแกร่งแห่งความตายจากนั้นเขาก็สามารถครองโลกทั้งใบได้แต่ภายใต้การโต้กลับของเหล่าทวยเทพในที่สุดมารก็ถูกทุบตีเป็นชิ้นๆนักรบแห่งชัยชนะรีบวิ่งไปข้างหน้าไม่ทราบว่านี่คือพล็อตของมารในเวลานี้ไม่มีผู้คุ้มกันคนใดคนหนึ่งอยู่ข้างราชินีมารฉวยโอกาสเข้าไปราชินีที่ถูกกดลงบนพื้นไม่สามารถต้านทานได้รอให้นักรบกลับมาเพิ่งรู้ว่าชนะปีศาจที่ถูกจับได้บอกพวกเขาฉันต้องการบันทึกราชินีต้องใช้แฮร์รี่กลับมาแต่เขาเพิ่งหนีออกมาจากวังดังนั้นพวกเขาจึงจำสมุดบันทึกได้เพราะข้างต้นคือวิธีการชุบชีวิตแฮร์รี่พวกเขาไปที่ที่ปีศาจใช้หนังสือเพื่อเปลี่ยนราชินีของเขาทุกคนไม่รู้แฮร์รี่ก็แอบเข้ามาเช่นกันเขาต้องการเอาสมุดบันทึกคืนถูกปีศาจดึงกลับมาอีกครั้งหลังจากจัดการกับกลุ่มนี้เขาไล่ล่าและแทรกซึมเข้าไปในฐานใต้ดินของปีศาจได้สำเร็จเห็นศพนับไม่ถ้วนรอการฟื้นคืนชีพแฮร์รี่เข้าใจทุกอย่างหลังจากที่ค้นหามาได้สักพักในที่สุดก็เจอโน้ตบุ๊กนั้นเขาทำลายหน้าต่างโดยตรงและเข้าไปนักวิทยาศาสตร์ลอเรลตกตะลึงเธอส่งสมุดบันทึกให้แฮร์รี่อย่างสั่นคลอนโดยทันทีทีมปีศาจบุกเข้ามาหัวหน้าพูดกับแฮร์รี่หวังว่าคุณจะเข้าร่วมได้มาครองโลกด้วยกันเถอะแฮร์รี่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และกระโดดออกไปนอกหน้าต่างทันทีรอจนกว่าลอเรลจะเลิกงานแฮร์รี่มองหาเธออีกครั้งเตือนเธออย่าทำงานให้มารแต่ลอเรลไม่เชื่อเจ้านายของเขาคือหัวหน้าปีศาจจนกระทั่งได้พบกับปีศาจ
恶魔。
การต่อสู้ที่ดุเดือดหลีกเลี่ยงไม่ได้คราวนี้คู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่มารธรรมดาฝ่ายตรงข้ามมีความว่องไวมากแฮร์รี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยล้มลงกับพื้นอย่างรวดเร็วตกลงไปในกองเลือดทันทีหนังสือบนร่างกายของเขาก็ถูกนำออกไปด้วยไม่มีค่าใช้แล้วปีศาจตัดสินใจฆ่าเขาเวลานี้ลอเรลวิ่งไปหยุดปีศาจแฮร์รี่ใช้โอกาสนี้ดึงอาวุธลับออกมาเมื่อมันเคลื่อนไหวแฮร์รี่ใช้โอกาสนี้ให้เขาตีวิญญาณของปีศาจกลายเป็นลูกไฟลอเรลในนาทีสุดท้ายขโมยหนังสือในมือของมารหลังจากนี้ลอเรลก็รู้เช่นกันสมรู้ร่วมคิดของปีศาจเธอโทรหาเพื่อนร่วมงานที่ไม่รู้จักทันทีบอกเขาให้ออกจากห้องปฏิบัติการโดยเร็วเดิมทีตั้งใจจะเจอบอกเพื่อนร่วมงานของเขาทั้งหมดไม่คาดคิดอีกแล้วในไม่ช้าปีศาจก็ล้อมรอบทุกที่แต่เจ้าที่นี่หลังจากที่ได้รู้แผนการของมารแล้วราชินีเรียกนักรบทั้งหมดมาทันทีเตรียมทำศึกใหญ่ ในเวลาเดียวกัน หัวหน้าปีศาจขู่ลอเรลให้เสร็จสิ้นการทดลอง แต่ลอเรลยอมตายดีกว่าทำ ผู้นำไม่ลังเลที่จะฆ่าเพื่อนร่วมงานของเธอ มันไม่มีทาง ลอเรลทำได้เพียงทำตามบันทึกเท่านั้น เริ่มเกิดใหม่กับเพื่อนร่วมงาน แต่เธอไม่รู้ ทั้งหมดเป็นไปตามความร่วมมือของเธอในห้องปฏิบัติการ และการทดลองนี้ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา กองทัพที่ตายแล้วของผู้นำปีศาจ เวลานี้แฮร์รี่ก็คว้าแขนและไล่ตามเขาไป ปีศาจหลายสิบตนรุมล้อมเขาทันที แต่ครั้งนี้คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้คนเดียว นักรบเทพผู้ยิ่งใหญ่กำลังมา แม้แต่ราชินีก็มา
来到了现场。
ให้ฉันมา ทั้งสองฝ่ายต่างชกต่อยกัน ในเวลานี้มันถูกก่อล้อมรอบด้วยไฟ แฮร์รี่รีบเข้าไปในห้องแลบเพื่อตามหาลอเรล ผู้นำพึมพำไผ่ใบหน้าที่แท้จริงของเขา ทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน แฮร์รี่พุ่งเข้าไปและฟันโดยตรงสามครั้ง แต่หัวหน้าไม่ได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ให้ดันเล็กน้อย เขาล้มลงกับพื้นแล้ว แล้วเพื่อประโยชน์ในการปกป้องลอเรล เขากระโดดขึ้น บล็อกแหล่งพลังงานขนาดใหญ่แทนที่ลอเรล เมื่อถึงจุดนี้เขาได้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปอย่างสิ้นเชิง หัวหน้าวาดเครื่องหมายบนหน้าผากของเขา ข้ามไปที่ราชินีและเหล่าทหาร หาห้องที่เต็มไปด้วยศพ ดูเหมือนว่ากระบวนการเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว พวกเขาเริ่มทำลายร่างกายทันที แต่ปริมาณมากเกินไป ขึ้นอยู่กับคนเพียงไม่กี่คน โดยทั่วไปไม่ทัน ผู้นำอ่านออกเสียงคำสาป ประตูนรกเปิดออกวิญญาณด้านล่างพุ่งออกไปทีละคน พวกเขาทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายทดลอง แฮร์รี่ถูกมัดไว้ ไฟนรกยังคงไหลเข้าตาของเขา และวิญญาณนี้เป็นลูกชายที่เสียชีวิตของผู้นำ หลังจากเสร็จสิ้นพิธี ผู้นำยังถามลูกชายของเขาด้วย คุณพอใจกับร่างกายอยู่นี้หรือไม่ แต่ได้คำตอบกลับมา ฉันไม่ใช่ลูกชายของคุณ คุณมีจิตวิญญาณ เพราะแฮร์รี่มีจิตวิญญาณของเขา ดังนั้นวิญญาณจึงไม่มีทางครอบครองร่างกายของเขาได้ แฮร์รี่หยิบชิ้นส่วนอาวุธขึ้นมากรีดผิวหนังของคู่ต่อสู้โดยตรง เวลานี้ล้อมรวมกับมีดาบสามเล่มแรก สร้างเวทมนต์ วิญญาณของผู้นำละลาย พลังงานมหาศาลสะสมในคืนที่มืดมิด จากนั้นเขาก็ตรงไปที่ห้องแลบเกิดระเบิดขึ้น ปราสาททั้งหลังพังทลาย ร่างกายของห้องปฏิบัติการถูกไฟไหม้จนหมด กองทัพวิญญาณกลับสู่นรก หลังจากที่ทุกอย่างพังทลายลง รูหนอนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่พื้น เวลานี้เส้นแสงปรากฏขึ้นในรู แฮร์รี่และลอเรลยังไม่ตาย พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากราชินี เขาเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ สร้างขึ้นจากเนื้อของศพ แต่เมื่อเขาทุ่มสุดใจ ไปปกป้องโลกนี้ เขาจึงมีวิญญาณ ในขณะเดียวกันก็กอบกู้โลก ได้เจอแฟนสาว เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูด นี่คือตอนจบที่สมบูรณ์แบบ โอเคหนังจบลงแล้ว เจอกันใหม่นะทุกคน